เราเคยสั่งแล้วในแอปมากิน แล้วมันอร่อยมาก จ๊ะเอ๋ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ร้านโรตีแยกบ้านแขก เป็นร้านรถเข็นธรรมดา เราเคยสั่งแล้วในแอปโรบินฮูดมากิน แล้วมันอร่อยมาก อร่อยขนาดนี้ต้องไปดูกันแล้วว่าเขาจะทำยังไง ไปตามไปดูกัน
Dripping like gold, you got me so
วันนี้เรามาอยู่กันที่แยกบ้านแขกตรงข้ามบิ๊กซีอิสรภาพ ซอยอิสรภาพ สิบสาม ข้างในซอยมีโรตีร้านหนึ่งทอดไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็มีเมนูหนึ่งที่เคยกินแล้วพิเศษมาก เรียกว่าโรตีอะไรวะ ลืมแป๊บนึง กับโรตีระเบิดเนย ร้านนี้บอกเลยว่าความเด็ดมันอยู่ตรงที่ระเบิดเนยนี่แหละ เพราะเขาจะใส่เนยไปในแป้งโรตี แล้วเราสามารถ add ทุกอย่างเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง นูเทลล่า ลูกเกด ไข่ เราก็สามารถเพิ่มแป้งเป็นแป้งสองก้อนก็ได้ อยากกินอะไรจัดได้เต็มที่ แล้วราคาถูกมาก ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
Me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild.
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรตีที่สั่งไปเมื่อกี้ระเบิดเนยใส่ไข่หน้าตาเป็นไง นี่เนยมันจะฉ่ำๆแบบนี้ข้างๆนี่เห็นไหมเดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิ้นไหน ชิ้นนี้เลยอืมเนยมันจะเค็มๆอ่ะ แล้วพอมันโดนกับไข่ แล้วก็นมข้นที่เป็นหวานๆอ่ะ มันนัวมันนวลอยู่ข้างใน แล้วมันอร่อยมาก แล้วราคาถูกด้วย สามสิบบาทเอง ใครได้ไปสี่แยกบ้านแขกตอนค่ำๆเวลาเขาจะเปิดตอนเย็นจนถึง สามสี่ทุ่ม แวะไปได้ร้านนี้ อร่อยจริงไม่จกตา นี่ ขอกินก่อน